เอาเร่เข้ามาเร่เข้ามาก็อย่ามัวนั่งเฝ้าคอยไม่ซื้อไม่หาไม่ว่าอะไรก็แค่มานั่งเมามอยของสดส่งตรงจากฟาร์มจากไร่จากสวนส่งตรงลงมาจาก
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะวันนี้แปลกหูแปลกตานิดนึงนะคะเพราะวันนี้เนี่ยค่ะบุโกะนั่งอยู่บนรถตุกตุกหรือรถซูบารุนั่นเองนะคะขอต้อนรับทุกคนนะสู่รายการตลาดสดพระรามสี่ ต้องบอกก่อนว่าวันนี้เนี่ยบุโกะจะพาทุกคนเนี่ยนะคะนั่งรถซูบารุแบบนี้ไปที่ตลาดโชคชัยสี่ บุโกะเนี่ยจะอาศัยอยู่แถวๆนี้แหละเกษตรบางเขนโชคชัยสี่วังหินเพราะว่าเรียนอยู่โรงเรียนแถวนี้ดังนั้นเนี่ยตรงนี้ก็จะเป็นมนต์เสน่ห์เวลากลับจากโรงเรียนหรือว่าเราจะไปไหนมาไหนกับเพื่อนตอนมัธยมเนี่ยเพื่อนๆก็จะพานั่งรถซูบารุแบบนี้ ถึงแล้วนะคะ ค่าบริการ7 บาทนี่7 บาทค่ะพี่ขับมากี่ปีแล้วคะ
ครับ ผมขับมา10 กว่าปีครับ
ที่นี่เขาเรียกรถกระป๋อใช่ไหม
ใช่ ใช่ครับ
ขับตั้งแต่ค่าบริการกี่บาทคะ
ผมขับมาตั้งแต่6 บาท
6 บาทแต่จริงๆแล้วบุโกะนั่งตั้งแต่ประมาณแบบ5 บาทเลยนะ5 บาท3 บาทแล้วแต่ตั้งแต่เด็กๆเลยเพราะว่าอยู่แถวนี้ไง
แต่ก่อนเป็น 3 บาทแล้วก็5 บาทแล้วก็6 บาท
ใช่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 แล้วคิวรถเนี่ยมีตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงอะคะ
จะมีคิวแรกมาจอดวันตี 4:30
ตี 4:30
ครับคิวสุดท้ายอยู่ประมาณ5 ทุ่มครึ่ง
โอ้คิวสุดท้าย5 ทุ่มก็ถือว่าดึกอยู่นะ
ดึกครับ
เลิกเรียนเลิกทำงานก็สามารถที่จะนั่งรถกลับบ้านได้ก็เป็นอีกหนึ่งทางนะที่เรียกว่าคลาสสิกมากๆเลย
ใช่ครับ
วันนี้เจ๊บุ๊คโกะจะพามาตระเวนกินที่ตลาดโต้รุ่งโชคชัย4ค่ะ ซึ่งเป็นตลาดกับข้าวตอนเย็นที่ขายมายาวนานกว่า 30 ปี ร้านค้าก็จะมีทั้งเจ้าเก่าเจ้าใหม่แวะเวียนกันมาขายค่ะ แต่สิ่งที่แปลกตาในช่วง 5-6 ปีที่ผ่านมาของคนที่นี่ นั่นก็คือ สถานีรถไฟฟ้าที่ตั้งตระหง่านอยู่ด้านหลังเจ๊บุ๊คโกะนี่แหละค่ะ โอ้โห ใหญ่โตเวอร์
เดี๋ยววันนี้จะพามาบุกที่ตลาดโต้รุ่งโชคชัย4ดีกว่าให้แฟนๆรายการตลาดสดพระราม4ช่อง3ของเราเนี่ยได้อิ่มหนำสำราญกับการรับประทานของอร่อยวันนี้กับบุโกะ
ถ้าคุณผู้ชมพร้อมแล้วไปลุยกันเลย ตลาดโต้รุ่งโชคชัย 4 มีร้านค้ารวมๆกว่า100ร้านจ้า ซึ่งบริเวณที่ตั้งของตลาดเนี่ยก็จะเป็นถนนที่ใช้ในการสัญจรไปมาปกตินี่แหละค่ะ แต่ช่วงเย็นๆประมาณบ่าย 3 โมงก็จะเริ่มมีร้านค้าเข็นรถเข็นมาตั้งร้าน และถนนก็จะถูกปิด ให้แค่ลูกค้าเดินจับจ่ายใช้สอยซื้อของกินของใช้กันจ้า ว่าแต่วันนี้เจ๊บุ๊กจะเริ่มที่ร้านไหนต้องตามไปดู
พ่อค้านี่น่าคุ้นๆเพราะพ่อค้าบอกว่าเคยเป็นแดนเซอร์มาก่อนถูกต้องไหม5 6 7 8 1 2 3 4 5 6 7 8 ขายขนมเขียวหรือขนมครกสิงคโปร์แบบนี้เนี่ยนะคะขายกล่องเท่าไหร่
ใช่ ชิมได้เลย ตอนนี้25แต่ถ้า3กล่อง60
โอ้กล่องละ 25 บาท3กล่อง 60เสน่ห์ของขนมเขียวอยู่ตรงไหนพี่
อืม 60 หนึ่งต้องหอมและ รสชาติจะเหมือนบ้าบิ่นก็ไม่ใช่จะเหมือน
ว่าเหมือนคล้ายๆขนมบัวเหมือนกันเนาะ
คล้ายๆ
ใช่ไหม
แต่ว่าอันนี้จะใส่ไข่ใส่นมใส่กะทิอืม
แต่ก็มีความไม่ได้หวานมากนะทุกคุณผู้ชมจ๋ามันก็มีความอร่อยอร่อยขออีกชิ้นแล้วกันนะ
แต่อันนี้ก็ขนมไข่แบบสูตรใหม่ไม่โบราณ
โบราณ สูตรใหม่ยังไงอ่ะ
ลองกินดูให้ผู้โกอธิบายเอาเอง
มีกี่ไส้ทั้งหมดที่ร้านอ่ะ
ใน นั้นจะมีอยู่4ไส้ถ้าลูกเกดจะไม่มีไส้ลองทานดูก่อนครับ
แยมสตรอเบอรี่
ใช่แล้วก็
เพราะของโบราณมันไม่มีหรอกไส้สตรอเบอรี่อ่ะ
ใช่แล้วก็จะหอมเนยนมนิดนึง
สุภาพสตรีตั้งครรภ์รับฟรี1กล่องทำไมให้คนท้องกินฟรีอ่ะ
ใช่ ตั้งแต่ขายวันแรกแล้วที่ให้ก็บอกด้วยใจเลยอ่ะแบบเราอยากให้ให้แล้วมีความสุขแค่นี้พอแล้วง่ายๆใช่ขอบคุณมากครับ
หนูขอให้พี่เฮงๆปังๆกว่าเดิมเดี๋ยวแวะมาแถวนี้จะมาอุดหนุนตลอดนะ
โน้ยขอบคุณมากครับผม
ขอบคุณค่ะ 50 บาท
ครับ
เริ่มต้นเบาๆด้วยขนมครกสิงคโปร์และขนมไข่ประยุกต์ ร้านนี้จะอยู่ใกล้กับคิวรถซูบารุทางออกถนนโชคชัย 4 ค่ะ ร้านหาง่าย ขายราคาถูก ขนมอร่อย คนท้องกินฟรี น้ำจิตน้ำใจของพี่แจ้แกรักจริง ร้านต่อไปเอาใจคนใจบุญซะหน่อยกับร้านอาหารมังสวิรัติที่ขายกันทั้งปี ร้านนี้เจ้าของใจดี ยิ้มหวานเจี๊ยบ
บอกว่าอาหารที่ร้านเป็นอาหารมังสวิรัติทั้งปี
ใช่ค่ะ
คือใครจะมาวันไหนก็ได้กินอาหารมังสวิรัติตลอด
ถูกต้องค่ะ signature ของทางร้านจะเป็นลาบ
น้ำพริก โอ้พี่หนูมองอยู่อ่ะลาบมังสวิรัติมันทำด้วยอะไรคะ
เห็ดกับโปรตีนเกษตร
ฉัน
Signature ของทางร้านค่ะ
อ่ะเดี๋ยวหนูชิม ว่าเป็นยังไงบ้างอันนี้คือ ลาบเจ แหมพูดแล้วก็น้ำลายไหลเดี๋ยวขอชิมหน่อยนะจ๊ะพี่สาจ๋า รส พี่ก็ต้องบอกแซ่บมาก
<laughs> แซ่บไหม
พี่มันเหมือนลาบจริงๆเลยอ่ะ
เหมือนถ้าไม่บอกว่าเป็นเจจะไม่มีใครรู้ก็จะคิดว่าเป็นลาบหมูปกติ
อันนี้คืออะไรคะเนี่ย
ตุ๋นถั่วลิสงค่ะ อันนี้เป็นเมนูที่คนแก่จะชอบ เพราะจะนิ่มแล้วก็หาทานยากใช้เวลา 8 ชั่วโมงในการตุ๋น
โอ้โห ตุ๋นถั่วลิสง อุ้ย
ถ้าเกิดเป็นไม่เจเขาก็จะเอาไปใส่กับขาหมูหรืออะไรอย่างเงี้ย
เอานึกออกแล้วอุ้ยพี่สาอร่อยจังเลยอ่ะเมนูเนี้ย หนุบหนับหนุบหนับ
<laughs>
อันนี้มีทุกวันไหมคะเวลาขาย
ไม่ทุกวันค่ะ มันจะเป็นเมนูประจำวัน ตุ๋นถั่วเนี่ยจะมีเฉพาะวันโกนกับวันพระ แต่ด้วยความที่วันนี้ทีมงานจะมาขอ signature ของทางร้านก็เลยจัดให้
ขอบพระคุณนะคะ
จ้า
ก็ทีมงานจะมารู้ว่าทีมงานจะมาวันนี้ได้ตุ๋นถั่วโชว์ซะเลย
ถูกต้อง ใช่ค่ะ
วันวันหนึ่งพี่สาจะทำอาหารออกมาขายราวๆ20 กว่าอย่างค่ะ ราคาขายก็เริ่มต้นที่ 40 บาท ใครที่คิดว่าอาหารมังอาหารเจมีแต่ผัก หรือรสชาติจืดๆ อยากให้คุณได้มาลองกินร้านพี่สาดูค่ะ รสชาติเข้มข้น จัดจ้านไม่ห่วงเครื่อง และวันนี้พี่สาบอกเราว่า ดีใจมากที่เห็นบุ๊คโกะมาเยือนอีกครั้ง เพราะอะไรเหรอคะคุณพี่
ก็เป็นเรื่องที่เซอร์ไพรส์อีกออกรายการตลาดสดสนามเป้าครั้งแรก 29 กรกฎาคม 50
ตั้งแต่ generation แรกตอนนั้นเป็นตลาดสดสนามเป้า
ใช่ค่ะ 16 ปีแล้ว
จนตอนนี้เป็นตลาดสดพระราม 4แล้วมาเป็น generation ที่3แล้วนะคะ
อะถ้าไม่คุณภาพอยู่ไม่ได้นานขนาดนี้นะบอกเลย ตั้งแต่รายการยุคแรก และเราก็กลับมาเยี่ยมตลาดนี้อีกครั้ง พี่สาก็ยังคงอยู่ สุดยอด
1 2 3ค่อยๆลงแล้วเขย่าอย่างนี้
ลงไปให้จมก่อนครับ
อ๋อ
แล้วก็ขยับเขาเบาๆครับ ที่เราใส่กระชอนเอาไว้เนี่ยเพื่อไม่ให้เขาติดก้นและสีเขาจะได้เสมอกัน
อ่ะพี่ลองทำดูสิคะให้หนูทำต่อนะเดี๋ยวพี่ได้เห็นซิลิโคนหนูไหลตรงนี้แหละนี่คือเทคนิคคือการสลัดน้ำมันพี่ออกกำลังกายเหมือนกันนะเนาะยกเวทเนาะเหมือนยกเวทนะพี่เนาะ
ครับ เราต้องสะบัด ใช่ ใช่ครับ
กะเพราต้องใส่อย่าไปยั้ง
จริงมันจะหอมไหมแม่เนาะนี่เป็นกะเพราไทยนะมันจะมีความกะเพราแดงๆอ่ะเธอมันจะหอมอร่อย
รวนไก่ก่อน มันจะมีมันเยอะแม่จะทิ้งน้ำมันมันออกไปหน่อยมันเลี่ยน
ฉันไม่ชอบร้านนี้เลยอ่ะแม่ค้าสวยชอเรียนการโรงแรมเหรอ
ใช่ค่ะในโรงแรม
อุ้ยเลิศเนาะหน้าตาสะสวยช่วยแม่ขายของเป็นแม่ค้าอายไหมเขินไหม อย่าอายนะพี่ก็เป็นแม่ค้ามาก่อนพี่ก็ช่วยแม่ขายของในตลาดนั้นมาก่อน
อันนี้จะเป็น หนังงูหางกระดิ่ง ตลาดสดพระรามสี่